โอ้โหพี่น้องแฟนเพลงครับ <laughs> ตาถั่วไปหมดเลยครับแล้วจากภารกิจแล้วครับ นี่คือ วัดธง ธงสนุนธงสนุนนะครับ
นุ่นนุ่น
วัดธงสนุน
ครับ
ตำบลละหารครับอำเภอบึงสามัคคีนี่
จังหวัด
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเออมาแจ้งข้าตาสว่างโคโลเลยครับน้อง
ก็ผู้ใดว่าว่ารับบ่แจ้งมื้อเช้าเรียนฮอดเท่าไหร่ครับ
โอ้โหหนึ่งโมงครับเออหนึ่งโมงกว่าๆพอละล่ะ
หนึ่งโมงเกือบครึ่ง อืม
ยองกันยองว่ามันยองอย่านั่งวะใส่กับใส่แน่พอละ
อ๋อ
โอ้ไปห้าวบัดที่นี่
คือว่าไอ้ไอ้สิไปกับอ่าพระอาจารย์ปัจฉิมยานบ่ครับ
ไปเถอะ นะ แมนไปกราบไปบอกล่าโอ้ยแต่เป็นพระอาจารย์มีน้ำใจหลาย
ครับ
เพิ่นมีความกรุณาเมตตาอุเบกขามุทิตากับชาวคณะกับไหมไทยโอ้ยเป็นอานิสงส์เป็นผลบุญได้มาอาศัยใบบุญพระอาจารย์ใจแม่นดีอกดีใจตลอดปลอดภัยเดินทางปลอดภัยตัว
อัน อันนี้ยอดยอดเขาเก็บได้เมื่อคืนครับบัตรหน้าประตูอันนี้บ่เกี่ยวกับเด็กหน่อยเด้ครับบ่เกี่ยวกับเด็กหน่อยเพิ่นบ่เอาก็มี
โอ้โห เนี่ย โอ้สามแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบหกบาทโอ้ล่ะ
ครับ อันนี้คือเก็บได้เมื่อคืนนี่
โตโต เออ น่าดูเลยเอาดีเป็นอานิสงส์ผู้หนังดู
ครับ ไป พาพี่
วัดว่าอาราม
พาพี่น้องไปหาพระอาจารย์กราบลาเพิ่นครับทีนี้
เอออ่ะไปพี่น้องบัดที่นี่ไป
โอเค
กราบลาพระอาจารย์สิเดินทางแล้วบัดที่นี่โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ
เปิดไฟให้แน่นี่มืด
เฮ้ยบ่ ห้องห้องบ่จบมือขึ้นนี่คิดจะหัว
<laughs>
ทั้งเฝ้าทั้งเฝ้ายานพระเอกนางเอกบ่ได้โซ่
อืม
ขึ้นโอ้ย
อ่า
ปล่อยเป็นจังหวะของ อ่าพระเอกนางเอกเพิ่นโซ่
อืม
ผมว่าสิออกมา ว่าสิออกมาจัดตามคำขอในช่วงดึกๆก็เลยว่าเอาถ้าปิดท้ายช่วงแกล้งดีกว่า
เออ เออ
ให้เพิ่นฟังเรื่องถ้าปานนั้นนางเอกเกือบบ่ได้ฆ่าตัวตาย
เอา
แจ้งก่อน
เออนั่ง
<laughs> แจ้งก่อนเลย
นั่ง
ยิงตัวตายโอ้
อ่านั่งวัวสมัยใหม่
แบบ
เออ
พศใหม่เด้
นั่ง นั่งวัวสมัยใหม่อย่าไปอย่าไปเล่นปืนก็จะ
เออ เอา
นั่งวัวสมัยใหม่
อ๋อธรรมดาสิผูกข้อเด้บ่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 คือ
อ่า
เอา
หมู่
อ่าผูกว่า
เออ
ขุนล่างก็ต้องรอบ่เอาแบบหัวล้านเตี้ยบ่เอา
อืม
เออ
คนล่างมีเงินดี คนล่างรวยหลายไปศัลยกรรมมันจะบ่รอจังใดเห็นบ่ล่ะ
เนาะคนหน้าคนรวยเนาะ
คนล่างรวยอ่ะ
แม่นครับ
วรรณกรรมสมัยใหม่
เออ
เป็นยังไงเบิ่งภาพลักษณ์ที่แฟนคลับเป็นยังไงโอ้คิดว่าสถานการณ์นี่วะโอ้โห
โอ้ ดีดีครับครับ
ที่แรกน่ะแปลนจงโปงผมก็คิดอยู่เด้ตอนดี
เดี๋ยว
เออ
เจขึ้นไปบอกให้คนขึ้นหน่อยแท้พะนะตายแล้วกู
ใครดีเจว่า
แม่นครับคนขึ้นหน่อยแท้พะนะมันก็สามทุ่มแล้วเนาะ
เขาว่า เขาอันนี่มันอยู่ไกลคนผู้คนมานะ
ครับ ครับ
ปกติก็สิประมาณสี่ทุ่มนี่คนจะเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นเพราะว่าบางคนอยู่นครสวรรค์เนี่ยเป็นกิโลเป็นชั่วโมงนึงกว่าจะเดินทาง
เออ อ๋อ
ครับ
มาฮอดอย่างเงี้ยนะ
ว่าสิฮอดว่าสิ
นี่นะเป็นจังซี่สู้หมองสู้หมองล่ะสู้คณะล่ะบ่มีดอกว่า
ครับ แม่น
อืม
ทุ่มนึงแล้วคนเต็มบ่แม่นเพราะว่าคนบ้านไกลเพิ่นมา
ใคร
บ้านใกล้ก็มาก่อนได้เครื่องนึง
ใครสรุปยอดแล้วมันก็ยังได้อยู่นะครับอาจารย์
โอ้นี่แหละดีแล้ว
ผ่านอยู่เนาะ
ผ่านผ่านผ่าน ตั้งแต่จ้างมาบ่ได้หลายปานนี้เด้เก็บบัตรนะ
<laughs> ครับ
โอ
เพราะว่าทั้งพี่สมัครบ่เก็บเด็กน้อยวัยรุ่นก็บ่เก็บปล่อยปล่อยปล่อยสินะเก็บแต่ซุ่มทำการทำงานจังซี่นะ
อ๋
ครับ
เฮาก็บ่โอ้คันเก็บซุคนสิได้โอ้ยบ่เหลือแล้วนะอย่างน้อยเด็กน้อยก็ยี่สิบ
อ
สามสิบบ่อันนี้ปล่อยมัธยม
ครับ
ครับ
ประถมเข้าฟรีหมดนี่นะ
เออ
สรุปแล้วเป็นไงครับอาจารย์ที่คนมิตรซาว่าผีไหมบ่ล่ำบ่สอดแจ้งเป็นจังไดครับผลลัพธ์ประเทศนี้
เออ โอ้ยเดี๋ยวไปมันมันต้องเห็นจังซี่ด้วยตาตัวเองสมซาสมลือเลย บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกที่เขาว่านะ
<laughs> ครับครับ
จังว่าโอ้ เขาลำบ่ซอดแจ้งหมอลำจกตาผมมันว่ากันนะ
โอ้
ครับครับ
มึงเคยเบิ่งเขาจักเทื่อบ่ว่าซั่นบ่เคยเบิ่งแล้วเขาว่ามากว่านะ
นั่น
คือจังสิปากว่าว่าตาเห็นคือจะว่า
ครับ
ครับสิบปากว่าหัวทอตาเห็น
นะ
คนซา
แจ้งจางปางพุ่นเกือบหนึ่งโมงเช้ายังได้เลิกอยู่เนาะ
ครับ นั่นนะครับอาจารย์
คนซา
อืม
<laughs>
ปกติเนี่ย ย่ำร้องย่ำเตยกันอยู่กับสมาชิกเนี่ยโอ้ยใส่คักกว่านั้น
อืม
มาที่นี่กันไปร้องหลายปุ๊บกะเกรงใจสมาชิก
แม่น
พระเอกนางเอกซุ่ม อ่าตัวละครก็อยากเตยอยากม่วนกับพี่น้องบัดท้าได้
อืม
เงินต่อเงินติปพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินนั่น
อ่า แม่นโอ้คิดดีถูกต้องแล้วนี่ล่ะ
ก็เลยร้องกันไหมได้ยืนอยู่หันโอ้ยเขาก็บ่ได้ฮ้องกันแล้ว
อืมแม่นบ่ แม่นแม่น
เออก็เลยร้องพอเป็นพิธีให้มัน พอ ให้มันหอมปากหอมคอ
อืม
มาทักทายกับพี่น้องจัดบทเพลงตามคำขอพอหอมปากหอมคอก็ให้พระเอกนางเอกตัวละครเขาเจ้า อ่าล่ำกันเตยกันม่วนๆช่วงกลางเว้นเนี่ยมาจอบเบิ่งอยู่ช่วงตีอ่าตีสาม
อ่า เออ
ตีสามออกไปจัด จักบาทซะเนาะก็ว่ามาเรื่องมันสิบ่จบซะเนาะ <laughs> อ่าเรื่องมันสิบ่จบบัดตาผู้เฒ่าเพิ่นกำลังฟังเรื่องอยู่หั่นนะ
แต่คน คนนั่งเบิ่งกับ
เออ
เออ
โอ้ยบ่เต็งอีหลีเหลือหลายครับ
เห็นบ่ บ่มีตีกันบ้านนี้
ครับเนาะโอ้
สุดยอดเลยครับดีแห้งดีแห้ง
นี่ล่ะหม่องเนี่ย จังว่าปูสาดนอนฟังหมอลำสอดแจ้งได้วัดนี่นะ
อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
ทางอีสานนี่ต้องกำตากับตาหนึงไว้เตรียมหอบสาดแล่นเราได้ขันสำเร็จสำนึงเนี่ย
โอ้ย ครับ
โอ้ยเบิ่งเตยแล้วมันระบบเครื่องเสียงอัดขึ้นเนี่ยมันเป็นตาฟ้อนคือหยังเนี่ยคนก็ฟ้อนกับ
เออ มันซุ่ม
เต้นกันแต่บ่มีตีกัน
เออเนี่ย
ถามพระอาจารย์เบิ่งเลยเครื่องเสียงเป็นไงครับทั้งหนา
เออ
ดีดีโอ้ตุบตุบตุบนั่น ดี
<laughs>
<laughs>
โอ้ยังว่าคิดบ่ผิดเลยนะโอ้นี่เนี่ยเพิ่นต้องระดับไหมไทยมันคงบ่เป็นคือจังเขาว่าดอกบางไทยว่าเล่นบ่ดีคันเล่นบ่ดีมันสิอยู่ได้ปานนี้เลยซั่น นี่ล่ะ
เออ
เอาแบบเต็มที่จักอลังการสักยกอีหยังเขาเอิ้นหยังก็ฮึ แบบโชว์
ครับ
เฮ็ดคือหมอลำเนี่ยเขาจังสิเขาจังสิซุ่มมันจังสิคิดอยากอายเวลามันว่า
เอาให้เต็มที่ แม่นครับ
ครับขนาดบางบางคนเนี่ยเขาว่างานโดด
นี่นะ อืม
สมาชิกบางบางคนเนี่ยก็ว่างานโดดบ่มาเด้อพระอาจารย์
อืม อืม
ขาดหลายคนอยู่เลยครับเนี่ย
ขาดหลายคน
เด้
ธรรมดาเนี่ยก็หนีได้แดนเซอร์
นี่นี่
อ๋อ
กับบ่ว่าเขาดอกพวกเธอกับจัก
แม่น
ไก่เนาะ
จักไหนเนาะ
ครับ
แม่น
ครับ
ผู้ลางคนก็โอ้ยงานเดียวส่งทาบ่เอาใจใส่โน่นนี่นั่นก็ว่า
อืม อ่า
ห่วยมันเฮ็ดงานกันเป็นทีมเด้เฮ็ดงานกันเป็นทีมกัน
อ่า
ขาดไผก็บ่ได้
สิมา ขาดต้องขาดลูกสู่มันก็บ่ม่วนละเนาะคันสิคิดเห็นแต่ว่าเอ้ยงานดำงานเดียวนึงดอกบ่มาก็ได้บ่แม่นดีซั่นดอกว่า
อืม อ่า เห็นแก่โตนะบ่เห็นแก่วงเนาะ
ครับ
ครับ
อืมเขาต้องเห็นแก่วงนำเขาอยู่ได้ย้อนวงได้บ่ได้นั่น
ครับเหตุการณ์เป็นทีม
อืม
คันขาดทีมไปปุ๊บมันบ่ม่วนเด้ขาดต้องขาดคนอ่า
อืม
ค่อยเว้าค่อยจากันมันบ่ม่วนเด้ให้มัน
อืม
คิดจังซั่นมันก็โอ้มันก็บ่ดี <laughs> ไว้มือสิมาปุ๊บก็ส่งไผมาเนี่ยล่ะห้วยขาดอยู่พุ่นน่ะว่าเอ้ามันแม่นบ่ล่ะ
เออ
<laughs> ซั่นว่าเออไปเฮ็ดสร้างชื่อสร้างเสียงไปเล่นให้มันม่วนดีคนให้มันส่งไข่แน่
<laughs> อ่า
ผู้บ่มาก็โอ้ใจแคบอยู่
อ่า
ผู้บ่มาก็ใจแคบอยู่
โอ้แต่คนฟังน่ะโอ้ยจานลิ้นดีโอ้ยดีคักดีแน่เพิ่นน่ะเขาว่า
ครับ ครับ
นั่นแหละมันต้องมาเบิ่งหยังว่าศิลปะ
เคียงเสียงเนี่ยเว้าพื้นพระอาจารย์เว้าพื้นว่าอ่าเสียงเนี่ย
อ่า
เสียงเคียงเสียงที่ที่ออกเป็นเม็ดเป็นหน่วยอีหลีเนี่ยผมมั่นใจว่าบ่แพ้ไผดอก
อ่า อ่า
บ่แพ้ไผดอก
แม่น
ผลงานระบบแสงระบบทุกอย่างบ่ได้แพ้ไผดอก
แสง
เนาะ
ส่องมาทั้งคน
สองมาหาข่อยข่อยเลยอายคน เดี๋ยวก็เห่ออยู่เดี๋ยว
คนมาอยู่จาน
ระบบแสงจอ แอล อี ดี นี่คือใหญ่ใหญ่ที่สุด แอล อีดี
เออ
ใช่ใช่
บ่ได้เป็นมายิบมาย่อยเด้เป็นพัน
แล้วเรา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 มักมองนึงว่า แอล อี ดี นี่แบบถ่ายทอดไล่สดแบบออกทางจอได้ไหมส่วนมากเขาจะมีแต่อันผู้สนับสนุนขึ้นซื่อ
เพิ่น
อ่า
ๆอันนี้แบบจอแบบคนอยู่ไกลๆก็เห็นเห็นผู้เห็นไหมไทยตัวใหญ่ๆอยู่ใน
เพิ่น คือ
ครับ
สำสำคัญคือคนคนที่คุมเนี่ย
หันเลย อ่า
ทั้งของผู้อื่นเพิ่นอาจสิบุคลากรอาจสิบ่ได้อันนี้
คนคุ้มนี่คนนั่งซุ่มอยู่นี่
เออ นี่นะ
ครับ
เห็นอยู่
อืม
ซุ่มอยู่
นั่งอยังกันขึ้นเนี่ย
<laughs>
โอ้
ซุ่มอยู่คุ้มเนี่ย
ย
อ่าฮะ
เก่งเก่งเก่งมวนมวนโอ้ยเนาะอ่อนซ่อนหลาย
ครับ
เทคโนโลยีก็ถือว่าโอเค
เดี๋ยวมีหมู่พวกเขาก็ถามอยู่ว่าเป็นไงเป็นไงดีบ่ดีไผว่าบ่ดีซั่นน่ะ
<laughs>
ตัวจ้างมาเท่าไหร่วะนั่นนี่แหละสิเอาเป็นตาจ้างมาอีกบ่ว่าจ้างเลยจ้างเลยก็ยุกันให้ยุไปแล้วว่าเอาแท้บ่เอาแท้บ่เท่านั้นเนี่ยเขาก็เขาก็สิมีงานประจำปีซุ่มนี่ก็ถามกันนี่แหละซุ่มพระนำกันนี่นะ
อ๋อ
ครับ
เขาก็มาเบิ่งอย่างเงี้ยเออเอาวงนี้เด้อเนี่ยมองนี่ซะมองเปิดงานเด้ไผมาเบิ่งก็เหมือนกับมันเหมือนตลาดนัดเบิ่งค้ณะนี้โอ้ถูกใจ
อ๋อ ครับ ครับโอ
ครับ
อ๋อ
มาหาขอเบอร์แน่ให้เบอร์เขาไปเขาก็โทรเนี่ย
ครับ จะได้ก็ฝากพระอาจารย์ซอยเชียร์เด้อ
โอ้เชียร์อยู่แล้วแฟนคลับเดี๋ยวนี้ก็ได้นี่
กับ กับกับพัดตั้งวงมาเนี่ย
<laughs>
เออ
แปลกเด้
เออ
แต่พัดตั้งวงมาเนี่ยงานบ่หลายสู่เพิ่นดอก
อืม
ผมตั้งวงมาเนี่ยจังคู่มือเนี่ย
อืม
คู่มือเนี่ยบอกได้เลยว่างานผมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยบ่ถึงสี่สิบงาน
อืม
ตอดไปแต่ว่ามันยังได้มินินะพระอาจารย์มันยังได้มินิได้
งั้น อ่า
backing track ได้รถแห่เข้ามาปนแหน่น้อยนึง
อืม อ่า
แต่ว่าเว้าเพิ่นว่าวงใหญ่เนี่ยการเล่นนี่ก็มั่นใจอยู่ว่าระบบแสงสีเสียงนี่คือมั่นใจแต่ว่าเพิ่น
อืม นี่ที่นี่คือนี่วงใหญ่เลยเนาะเต็มวงเนี่ย
ครับเต็มเลย
ครับนี่
อ่า
ครับ
นี่คือเขาเอิ้นว่าแบรนด์มาตรฐานแบรนด์มาตรฐานนี่คือเครื่องเสียง
อ่า อืม
ระบบไฟระบบที่เป็นมาเวทีนี่คือมาตรฐาน
อืม
นี่ล่ะแต่ว่า ดีหรือบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นสิจ้างบ่เนี่ยนะ งานก็บ่ได้หลายสู่เพิ่นดอก แต่ผลงานก็ว่ามาก็สิเติบหนึงอยู่
อืม อืม
คนก็สิน้อยสิหลายก็แล้วแต่ผู้ผู้มักคือเก่าหั่นล่ะ
อ่า
คนสิน้อยสิหลายก็ได้ แต่ว่างานก็สู้เพิ่นบ่ได้ดอก
อ่า
ผู้เพิ่นเกิดใหม่ใหญ่รุ่นผู้เพิ่นอยู่มาโดนจังไดเพิ่นก็เป็นร้อยพุ่นเนาะงานเพิ่นแหมแต่ว่าผมเนี่ยก็แปลกอยู่
อ่า อ่า อ่า
คันผู้บ่มักก็สิสมน้ำหน้าตื้มแต่ละโอ้ยไปสิไปจ้างมันเล่นบ่ดีแน่พัดว่าซะอีกเด้อบัดนี้
สิแม่นเขาเห็นเจ้าเหรียญจะมีนี่แหละเห็นในคอนเสิร์ตเขาเห็นแต่แบบนั้น
แม่นครับ
นี่
มัน
อ๋อ
ที่ได้ยินมาเขาก็เห็นแต่แบบนั้นเขาก็เขาบ่ลำสอดแจ้งเนี่ยบ่มีลำไหมไทยบ่มีลำอย่าไปเสียว่าซั่นเด้
อ๋อ เออ
บอกผมนะ
<laughs> ครับ
กูเบิ่งอยู่หั่นกูบ่มีลำจักเทื่อดอกว่าซั่นเขาเห็นแต่
เอ
เออ
มินิ
อเขาเห็นแต่มินิ
นี่นะ ลองเขาเห็นจังซี่โอ้โหว่าเสียงดีสู้คนกับหมอลำหมอออกมาดิขนาดเจ้าร้องเพลง้เขาซุ่มเนื้อข้างๆเขาลิปซิงหรือเปล่าเนี่ยพะนะเขาว่าเขาไม่ลิปซิงแบบเหมือนออกมาจากซีดีม้วนก็ได้ซีดี
โอ
ครับ
เออโอ้เสียงใสคือเก่าเนาะโอ้โหยังก็ดนตรียังมันจะออกมาจากเทปเลยอ่ะ
ห้อง ครับ
โอ้โห
สดทุกอย่างครับบ่บ่
เออ
เหมือนเปิดแผ่น
มีเปิด
เออเนาะมันมันเปิดมันก็เปิดแผ่นบ่เรียกพวกนั้นดนตรีจะได้มันเคาะมันเหรอถามมัน
เหมือนเปิดแผ่น
<laughs> สดครับสด
เล่นสดเล่นสดดนตรีสดมาโอ้โห
ครับ
เอาคือรู้ว่าอาจารย์มักเพลงหยังคือว่ามอบไปแล้วว่า
ใครบุกไปเขียนให้เพิ่น
เออพระอาจารย์ขออยู่นี่เด้
บอกไอ้ผมเพิ่นบอกอยู่นี่
โอ้
ขอ
ว่ามัน
ผมก็เลยบอก
อยู่นี่เด้
ว่ามันลืม
อ๋อ
บอกบอกบอกบ่ลืม
แล้วเนี่ย
อ่า
ครับ เลยบอกใช่ไหมว่าจะลืม
อ่า
โยมโก้ว่าแต่
เด้อครับ
อ่า
เสียงอัดสปอร์ตกับเสียงในเรื่องนี้เอาเปิดอัดสปอร์ตป่าว่าไม่แต่ใจรักเออ
อ่า ป่าก็ไม่ได้ใจรักเลยนะ
ต้องไปฟังบ่ได้ฟังบ่ได้
<laughs>
อ่าป่าก็ไม่ได้ใจรักกันนะ
อ่า ครับ
โอ้ม่วน
อัดอัดคลิปไปหลายเพลงอยู่เนาะ
อ่าคลิปไว้อยู่
เอาสั้นแล้วเนาะครับบัดทีนี้สิได้
อืม
ได้
ลาพระอาจารย์เด้อบัดนี้
อ้าวอันนี้เอาไปฝากอันนี้ที่ระลึกหลวงพ่ออยู่ในวัดนี่นะอ้าวเรื่องไม่ใช่ฝากทีมงานกำมือหนึ่งอ้าวได้มีเงินแสนเงินล้านได้เข้าบ้านบ่ขาดสายหลวงพ่อบุญล่าง
ครับโอ
เนื้อตะกัวล่องพิมพ์
้
โอ
เห็นเลยๆทั่วเท่าจังสี่คิดฮอดกำแพงเพชรนะ
้ครับ
ครับผม
ได้มันจะใส่แต่มันจะกำแพงเพชรว่าซั่นเด้อวัดทุ่งสนุน
อ๋อ
โอ้
สิได้มาอีกอยู่ดอกเดี๋ยวหาคิวลงให้มันหลาย
ครับ ครับครับ
มันหลายบุญ
หกสิบหก
ปีหนึ่งมีสามบุญบ้านเนี่ยบุญพระเวท
อ๋อ
พระอาจารย์มีเบอร์ผม
บุญ
ลอยกระทงปีหกหก
อยู่ด้วยเนาะ
มีมี
โอเค
เอ่อมีมีบุญบั้งไฟอีกเที่ยวหนึ่งเด้
โอ
บั้ง้ไฟมีแต่บุญกฐินสามบุญใหญ่เนี่ย
ครับ
ทำบุญไงวะเตีย
เนี่ยนะ ปีหนึ่งกับปีหนึ่งหมอลำมือปีละสองคณะคณะปีหนึ่งก็เกือบล้านนะจ้างหมอลำเนี่ยนะ
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
เอาฝากในเด้อพระอาจารย์ศิลาแล้ว
อืม อ้าวอ้าวอ้าวจ้าจ้า
ครับ
บัดนี้
โอ้
ครับ
ครับ
ยเดินทางปลอดภัยโยมพี่เอ้ยสาธุอ่านุ่มๆน้ำอ่ามีเสียงดังดีมวน
ครับผม <laughs>
อ่า
ครับผม
สมซาสมลือเห็นแล้วโอ้ดีใจ
เอาละพี่น้องครับหลังจากกราบพระอาจารย์ขอพรไปที่เรียบร้อยแล้วก็สิเดินทางกลับกันเด้อบัดที่นี่จังได้กระไดอย่าลืมนะพี่น้องครับเป็นกำลังใจอย่าลืมเข้ามากดแชร์กดไลค์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเศร้ากันนะหรือว่าให้กับไหมไทยหัวใจศิลป์เด้อขอบคุณครับแล้วเจอกัน